ครับสวัสดีครับ ช่อง LSMSPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้วันพุธที่ 12 พฤษภาคม 2564 นะครับ เราจะไปที่ลาลิกาสเปนนะฮะแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเรอัลโซเซดัดนะครับเวลาการแข่งขันตี 3นะครับ สนามเอสตาดิโอวาดาเมโทรโปลิตาโนนะฮะเรทไทยแอตเลติโกมาดริดต่อ 1 ลูกนะครับ ผลงานพบกันล่าสุดนะฮะแอตมาดริดไปเยือนโซเซดัดนะชนะมาได้ 2-0 นะครับ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับยังอยู่จ่าฝูงนะครับกุมความได้เปรียบนะเมื่อวานบาร์เซโลนาก็เสมอมานะครับเฮดโค้ชนะครับเดียโก้ซิโอเน่นะครับจัดทีมระบบ 3-4-3 ครับโอกาสตกเป็นของชูอัลเฟิร์นะครับได้กลับมาเล่นตัวจริงพร้อมกับหลุยส์โซเลสโกเก้มาร์กอสโยนันเต้อังเคกอเรอาสเตฟานซาวิดมาริโอเอนโมโซนะครับแล้วก็คีแลนทิปเปียนะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับด้านทีมเยือนเรอัลโซซิดัดนะครับแชมป์โกปาเดเลนะฮะเฮดโค้ชชาวสเปนครับเรอัลนออัลกาซิลนะครับจัดทีมระบบ 4-2-3-1 นะฮะวันนี้คาดว่าอาจจะกลับมาเล่น 4-1-4-1 นะเดี๋ยวเขาส่งอาเซีย อีบาเลเมดดี้นะครับคริสเตียนฟอร์ตูนะฮะดาบิดซินบา มิเกลโอยาสบักนะฮะนาโซมอนเรอัลนะครับโรแบงเลอนอมองนะฮะลงสนามทุกทีมได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้นะฮะแอตมาดริดฟอร์มที่หลังดีเยี่ยมนะครับกำชัยเกมเดียวจาก3เกมหลังก็จริงครับแต่สามารถเก็บชัยลงไปแล้ว3เกมตลอด5เกมหลังนะฮะแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอด6เกมหลังที่ผ่านมานะครับเกมรับเกมรุกดูดีหวังผลได้นะครับด้านทีมเยือนเรอัลโซซิดัดฟอร์มช่วงหลังยังเล่นได้ดีนะฮะกลับมาเข้าวินในเกมล่าสุดทำให้สามารถซิลชัยลงไปแล้ว3เกมตลอด4เกมหลังที่ผ่านมาแล้วก็มีแพ้เกมหนึ่งนะฮะตลอด4เกมหลังนะฮะเกมเยือนก็ทำได้ดีครับแมตช์นี้ดูแล้วตามหมีคุณภาพดีกว่านะครับเกมรับเกมรุกน่าจะเหนือกว่านะครับมีโอกาส ชนะในบ้านค่อนข้างสูงนะฮะแต่ขอดูราคาน้ำไหลอีกทีนึงนะฮะ เรอัลโซซิดัดไปเยือนแอตมาดริด โซซิดัดอันดับ5แอตมาดริดอันดับ1นะฮะก็ถือเป็นงานหินสำหรับแอตมาดริดเหมือนกันนะครับต่อครึ่งลูกเมื่อวานวันนี้ไหลราคาน้ำนะเป็นครึ่งลูกบวก10นะฮะดูแล้วเล่นแอตมาดริดดีกว่าครับมีโอกาสชนะสูงนะโอกาสกินมุมหนึ่งสูงนะครับคู่นี้จัดตามหมีนะฮะแอตมาดริดเลยครับ คู่ที่2ครับยังอยู่ที่ลาลิกาสเปนนะฮะเซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการเยือนบาเลนเซียเวลาการแข่งขันเที่ยงคืนนะครับสนามเอสตาดิโอลามอสซานเชสปินควรนะฮะเลไทยเซบีย่าต่อลูกควบนะครับผลงานพบกันล่าสุดนะเซบีย่าชนะบาเลนเซียคาบ้านเลยนะ 3-0 นะฮะชนะในบ้านนะครับ 3-0 นะฮะสภาพทีมเจ้าบ้านนะครับเซบีย่าที่อันดับ4บนตารางคะแนนสเปนนะฮะลาลิก้านะครับเฮดโค้ชจูเลนโปเลตกี้นะครับจัดทีมระบบ 4-3-3 นะฮะจะประกอบด้วยกูกัสโอกัมโปนะครับอีวานลาคิสิตนะครับลุคเดยองนะฮะซูโซเคซุสนาบานะครับเดียโก้การลอสหลุยคุนเดมากอสอาคุนยานะครับลงสนามที่ทีมได้ในวันนี้นะครับ ด้านทีมเยือนบาเลนเซียนะครับทีมกลางตารางนะอันดับ14บนตารางลาลิก้าสเปนนะครับเฮดโค้ชนะครับโบโลนะฮะหรือซาบาดอร์นะครับกอนซาเลสมาโก้นะฮะจัดทีมในระบบ 3-4-3 เอาทั้งส่ง1ตำแหน่งนะครับเดนิสเซลิเซฟนะครับออกสตาร์ทร่วมกับการลอสโซเซ่คาเซ่หลุยกายานะครับมักซี่โกเมสกอนซาโลเกเดสนะครับดานิเอลวาลส์นะฮะกาเบรียลเปาลิสตานะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะคาดว่าเกมนะครับเซบีย่าผลงานช่วงหลังยอดเยี่ยมนะครับซิลชัย5เกมซ้อนนะฮะก่อนสะดุดแพ้แล้วก็เสมอ2หลังเท่านั้นนะครับแต่สามารถกวาดชัยรวมกันแล้ว7เกมตลอด10เกมหลังที่ผ่านมานะฮะและแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะตลอด10เกมหลังนะฮะเกมยาวค่อนข้างแข็งแกร่งมากครับเซบีย่านะฮะด้านทีมเยือนบาเลเซียผลงานช่วงหลังก็เตื้องขึ้นนะครับหลังแกว่งมาพักหนึ่งนะก่อนกลับมาเข้าวินเกมแรกในรอบ7เกมหลังที่ผ่านมาเกมรับเกมรุกดูดีพอหวังผลได้นะครับแต่เกมเยือนยังไม่ค่อยดีนะฮะดูแล้ววันนี้เซบีย่าเป็นต่ออยู่นะฮะคิดว่าโอกาสชนะเหนือค้างคาวค่อนข้างสูงนะแต่ขอดูราคาเซบีย่าอีกทีหนึ่ง เมื่อวานเซบีย่าอันดับ4เปิดมา1ลูกวันนี้ไหลไปแล้วลูกควบนะครับคู่นี้นะฮะโอกาสชนะ1ลูกค่อนข้างสูงนะถ้ามี1ลูกนะให้จัด1ลูกนะครับสำหรับเซบีย่านะถ้าไม่มีก็ วัดใจครึ่งลูกควบเลยก็ได้ครับนะเซบีย่าผมว่าฟอร์มดีกว่านะครับนะจัดเซบีย่าเลยครับ ทีเด็ด2ตัววันนี้นะครับคู่แรกนะครับให้อยู่แอตมาดริดในบ้านนะครับครึ่งกับลูกนะโอกาสกินมุม1-0ครับส่วนคู่ที่2เซบีย่านะครับต่อ1ลูกหรือลูกควบเลยนะครับนะโอกาสบวก0นะครับแนะนำเว็บดีๆนะครับ @lsmbet789 นะครับบริการดี24ชั่วโมงฝากถอนภายใน1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไปโนไว้หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ